อยากรู้ไหมว่าอยุธยา ใครกู้ ถ้าอยากรู้ว่าใครคนกู้อยุธยา โอแม่นาลีโอแม่สีโสภา นามของแม่ว่าสมเด็จศรีสุริโย ไทย เจดีย์ปอดเขตอยู่หลังวัดเกตและดูสง่าใจแม่ดังแผ่นฟ้า อยากหาผู้มาเปียปาน อย่าแม่ไปลบ แม่พบแต่ความลาวลานชีชีพเพื่อลูกเพื่อหลานต้องการให้ชาติยืนยง ทุ่งมะขามย่องดังกองเรื่องประวัติศาสตร์เจดีย์สร้างสูงสง่าคู่คนกราบไหว้บูชา โอแม่นาลีโอแม่สีโสภา นามของแม่ว่าสมเด็จศรีสุริโย ไทย เจดีย์ปอดเขตอยู่หลังวัดเกตและดูสง่าใจแม่ดังแผ่นฟ้า อยากหาผู้มาเปียบปาน อย่าแม่ไปลบ แม่พบแต่ความลาวลานพี่ชีพเพื่อลูกเพื่อหลานต้องการให้ชาติยืนยง